สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม F I F A T H C H กับการอัดรอบที่สองเพราะรอบเมื่อกี้ลืมเปิดเสียง อยู่ในเกมโดคุโระ นิวเกมเลย ในปราสาทแห่งหนึ่งที่ร้อนแรงมาก ปีศาจได้จับตัวเจ้าหญิงไป พร้อมร้องคำว่าเสียงแก้แก้แก้เหมือนอีกาไอ้โง่เง่า แล้วเขาก็เข้าปราสาทไปโดยหุบตัวเข้าไป โครงกระดูกได้เห็นเจ้าปีศาจอยู่กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงนั่งร้องยืนร้องไห้อยู่ ปีศาจได้คุยเอปีศาจได้เรียกเจ้าบาบาบามา ตัวตลกฟาโบ โครงกระดูกถูกเมิน มันบอกว่าถ้ากินยานี่เข้าไปท่านจะเป็น เป็นอะไรดี เป็นอาปาปาปา ชวิงชวิง อื้อหือท่านกลายเป็นตัวบ้าเลยวะเนี่ย โอ้โห กล้ามท่านเยอะมากเลย เออ เอ้ย ไม่ใช่กู เออ กระดูกได้ถูกเมินไป เจ้าหญิงได้ยืนร้องไห้อยู่คนเดียว โครงกระดูกได้เดินเข้าไปดู อืม สวัสดี เจ้าคือใครเนี่ย อืม อืม เออ โครงกระดูกได้สะดุดล้ม เจ้าหญิงได้ถามว่า หืม นั่นอะไรเนี่ย แล้วหน้าจอก็ดับไป ไม่มีอะไรสักอย่างนี่ แต่ฉันได้ยินเสียงอะไรนะ พักมั่วเอานะ อืม เดินตามไปดีกว่า อืม อืม เจ้าหญิงได้เดินต่อไป เขาเจอกับประตูที่ล็อก เจ้าหญิงได้ร้องไห้อีกครั้ง โครงกระดูกหันกลับไปมอง เราก็ว่าให้ช่วยก็ได้ หรือไม่ช่วยดีนะ คิดดูก่อน อืม จะโดนดุโดนด่าโดนเตะกระเด็นแน่ จะเอาเจ้าหญิงดี อืม ช่วยเจ้าหญิงดีกว่า เรียกมัวเอาด้วยกัน เห็นไฟมันเกิด คือโครงกระดูกที่ถือกุญแจขึ้นมา แล้วก็เปิดออก แล้วเจ้าหญิงก็เดินไปอย่างงงๆ ไปเลยครับ โหลด ไม่ต้องไปย้ายก็ได้วิ เจ้าหญิงได้เดินไปพร้อมกับ บาบาบา แล้วก็มีป้ายอะไรไม่รู้ โดดขึ้นมา อาจจะ เจ้าหญิงนี่โดนทับตาย และเขาก็เริ่มใหม่ ทำไมเจ้าหญิงทำอย่างนั้นล่ะ
ร้อยแปดสิบเซนติเมตรบล็อกอยู่เลยครับ มาเต้เซตไปหัวเสามาบอลมาก็ยังเหนียวครับ
เจ้าหญิงได้เห็นของทุกอย่างขยับเอง มั้ง
โดนมือทัดดาวแล้วนะครับ
เจ้าหญิงได้เห็นดอกไม้ เขากำลังจะเดิน ดอกไม้ได้ส่องประกายแสง จัดบินิง เพียงอะไรสักอย่าง จัดบินิง
อุปสรรคนิดหนึ่งเวลาที่จะตีบอลให้ผ่านบล็อกของเรา
อะอะไรนี่ เจ้าหญิงได้เดินต่อไป พร้อมดอกไม้ที่หายไป
ครับบล็อกออกไปนะ
อันนี้ขอไปเก็บของก่อนนะครับ
สิบต่อเก้าทัดดาวจะมาเสิร์ฟ
เจ้าหญิงก็ต้องรอก่อน โอ้ย
เสิร์ฟ
โดด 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 เอาขึ้นไป เร็ว เร็ว เอา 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 เอาขึ้นมาได้ไหม เออ ขยับ นี่ นี่คือการขยับ จะ
เป็นแต้มของไทยครับ
โชว์เทพ โชว์เทพทำไมเลย
ทัดดาวเสิร์ฟ มาเต้ตัดลูกเล่นสองจังหวะเท่านั้นเองครับ
โชว์เทพทำไมเลย เกมนี้ไม่มีหรอฟิสิกส์ อืม ไม่มีหลักฟิสิกส์ละ โชโบ ขอไปเอาของแป๊บหนึ่งนะ
แต่เราด้วยความเปรี้ยว
เอาจะเอาเก็บดวง เจ้าหญิงได้ยืนมอง แล้วเจ้าหญิงก็หลบ หลบอะไรไม่รู้ แต่เขาจะหลบ
เราเจอที่
ทางได้เปิดขึ้นไปเรื่อยๆ
เต็มข้อมือ
อ้าว กระโดดไม่ได้ พับ
ล้นมาแล้วครับ
เจ้าหญิงได้เดินต่อไป พร้อมกับอะไรก็ไม่รู้
สิบสามต่อสิบ
อ่า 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 เจ
นาฬิกาเสิร์ฟ
โครงกระดูกได้ตายลง
ตัวนี้เราเสิร์ฟดีนะที่เสิร์ฟไม่ไม่พลาดไม่ติดต้องเสียเอง
โครงกระดูกได้ตายลง
ดีมาตีเสิร์ฟ
ผมขอสุดท้าย
ตีบอลหัวเสาตรงนี้ บล็อกไปอยู่
ที่พูดว่าบาบาบา
สิบเอ็ดสิบสามทีไทยนำอยู่สองคะแนน
ไม่ใช่
แต่ทีนี้รับบอลเสิร์ฟดีมากแล้วอิสระปัดบอลไป แก้ไขจากแดนหลังครับออนมา
Let's go ไปเลย
เต้ยกไปหัวเสาหนึ่งครั้ง
ท่านหญิงน้อย
มาได้
กระโดดไป โดดไม่ถึงอีก โดดทางนี้ก็ได้
ทีนี้เบลคูเสิร์ฟ ใช่ไปแก้
หญิงข้าขอเอาของก่อนได้ไหม
ก็ยังรับบอลเสิร์ฟดีครับ
เดี๋ยวข้าตามไป
คือบังเขายังเหนียวมาเต้ยกไปหัวเสา
โดดอีกรอบ เอาลงทำไม ไปเลย เจ้าหญิงรอข้าก่อน ไป เจ้าหญิงได้เจอกับดอกไม้ อีกดอกหนึ่งอะนะ
เขาเชียร์
แบบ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  มันคือดอกไม้ของฉันที่สวยงามมาก
สองแต้ม จะบอลเสิร์ฟดี
อะไรเนี่ย อืม
มาเต้มาหัวเสาตรงนี้เก็บเก่งจริงนะยกมาหลังให้อเมริกา มาเต้ไหลมาหัวเสาอีกที
อ้าว อ้าว
มา
อ้าว อะ
เรสบาตัสเสิร์ฟ ออกมารับบอลเสิร์ฟที่ไหลมา
เจ้าหญิงได้เจอดอกไม้ตอนอีกอันหนึ่ง
เสียฝ่าไป
เจ้าหญิงเดินต่อไป เจ้าหญิงจุดดอกไม้
ไม่ไร
ทำไมถึงมีแสงล่ะ เจ้าหญิงถามมั้ง โครงกระดูกได้เดินต่อไปกับเจ้าหญิง
บาตัสเสิร์ฟ
เออ ไปไปไปขี้เกียจเล่าแล้วเว้ย
สวยจริง
กดกด
สิบห้าสิบสี่
อาจจะน่าเบื่อ แต่คนก็ยังเล่น
เล่นตามแผนที่โค้ชออสบอกเลย
อะ ตัวอะไรตัวตัวหมีอยากตีจัง เงี้ย เงี้ยมาสิมันจะตี
ยกไป
แต่ป๋าจะตีให้เละเลย ป๋าจะตีให้เละเลย
นำสิบหกสิบสี่อยู่ในช่วงที่ต้องทำเอาแล้วเราเป็นฝ่ายนำครับพักกันอีกครู่เดียวครับ
อะเออ นี่หวังไม่ทันสิท่า หายแป๊บ หญิงได้เดินต่อไป เจ้าชายได้เจออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ให้ของกันอย่างนี้เหรอ ทาดา เชื่อม นั่นแหละ ทุย เชื่อมอย่างนี้เว้ย อืม เอายกลืมยกอันนั้น ยกลงยกลง โกโก้ หญิงได้เจอดอกไม้ คืออาเปาฮาร์ด ได้เลยเนี่ย สี่ห้าแล้วมั้งห้ามั้ง
ลองตามกันต่อนะครับสำหรับการถ่ายทอดทีมวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะครับ
นั่นเลยวะ โหพลัสหก โอเค
นำเสมอกัน
เจ้าหญิงได้เดินต่อไปเพราะ
ต้องพยายามเล่นคงเส้นคงวาอย่างนี้ให้ได้ตลอดนะครับสำหรับทีมชาติไทย
อะไรวะเนี่ย
ดึงเกมไปให้ได้นะเสิร์ฟไปแล้วค่ะ หยอดมาเราเก็บมาได้ค่ะ
อิสระพรยกให้กับทางนุสลาแก้ไขมาก่อนครับเอาครับทางมาตีบอลติดบล็อกเราอีกทีหนึ่งเหนือจริงครับ
เพลง
มาไล่บล็อกอีกทีหนึ่งมาริกายังเก็บได้แล้วไหลมาให้จุ้มจิ๋มลงแดนหลัง หนักจริง
อ้าวเดินได้เฉย
ให้ยึดแต่ในหลังเหมือนกัน
เออไปแล้ว
เหนียวทั้งคู่แต่ว่าเราดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ คือยอมรับค่ะเกมรุกของทีมชาติไทยรุกแบบ
เดินมาครับท่านเจ้าหญิง
เนี่ยค่ะพอกลางไม่ได้ไป
โดดกระโดด
เล่นหลัง
ระวังอย่ากระโดดนะเจ้าหญิง
เกมเลยค่ะ
หญิงได้เจอกับดอกไม้อีกแล้วทำไมดอกไม้มันเยอะจังเนี่ย มาโตเลยพื้นภาษา
สี่จุ้มจิตเสิร์ฟ
เรื่องเจ้าหญิงครั้งนี้กับเกมโดโลคุโดคุโรอะไรเนี่ย
อยู่ที่ครับนุสลายกไม้
วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วถ้าใคร
ขวาครับ
อยากรู้ว่ามันทำยังไง
เกมรับเราเหนียวแน่น
โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วย
แน่นแน่น
หรือกดติดตาม หรือกดสมัคร ก็ได้ นี่ขอลาไปก่อน สวัสดี ลาก่อย